แล้วในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารักษาซอมบี้วิลเลเจอร์นั่นเองนะครับผมจะมีวิธีการทำยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับผมแล้วก็ก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูชื่อที่ผมจะแบบว่าล็อกวิลเลเจอร์ไว้ก่อนนะครับผมเพื่อเป็นการตั้งชื่อไม่ให้มัน despawn ไปนะครับผมนั่นก็คือนี่เองนะครับผม
Here we go again.
โอเคจะมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับผม แล้วตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นตอนที่ฝนตกนะครับผมและผมก็พยายามหาซอมบี้วิลเลเจอร์นะครับผมแล้วก็ล่อให้มันมาที่กระท่อมนะครับผมซึ่งผมสร้างไว้แล้วนั่นแหละนะครับผมก็เป็นกระท่อมชั่วคราวนะครับผมและระหว่างนั้นนะครับผมผมก็บวกมอนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะแบบว่าฆ่าเวลาไปด้วยนะครับผมแล้วก็หา item มาเพื่อจะได้เหล็กมาด้วยนะครับผมจากซอมบี้เนาะพอเดินหาไปสักพักนะครับผมผมก็เจอซอมบี้วิลเลเจอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วผมก็จะล่อมันมาทีละตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะล่อก่อนนะครับผม และผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขอตั้งชื่อก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้มัน despawn หายไปนะครับผมและพอหามาได้แล้วนะครับผมผมก็นอนเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่ามันเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็ล่อซอมบี้วิลเลเจอร์นะครับผมแต่ว่ามันเป็นซอมบี้วิลเลเจอร์ตัวเล็กนะครับผมมันเลยแบบว่าป้องกันยากหน่อยนะครับผมแต่ว่าผมก็ต้องจำใจสังหารทิ้งนะครับผมเพราะว่ามันตัวเล็กเกินไปนะครับผมมันสามารถรอดออกมาได้นะครับ แล้วในตอนเช้านะครับผมผมก็ไม่มีอะไรทำนะครับผมผมก็วาง bone meal ใส่พื้นนะครับผมเพื่อให้แบบว่ามันมีชีวิตชีวานะครับผมก็เป็นพื้นหญ้านะครับผมให้มันเกิดหญ้าแล้วก็เกิดดอกไม้นะครับผมให้มันดูมีชีวิตชีวาหน่อยนะครับผมถ้าแบบว่าเห็นแต่หญ้าสีเขียวๆแบบนั้นนะครับผมมันก็จะดูน่าเบื่อไปหน่อยนะครับผมแล้วมันก็จะดูโล่งไปนะครับผมแล้วก็เป็นการตกแต่งบ้านไปด้วยนะครับผมและพอเข้ากลางคืนแล้วนะครับผมผมก็ไล่หาซอมบี้วิลเลเจอร์อีกตัวหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะมาขังไว้ก่อนนะครับผมแล้วจากนั้นนะครับผมก็เจอซอมบี้วิลเลเจอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นตัวที่สองนะครับผมเดี๋ยวผมขอล่อมันกลับเข้าไปก่อนละกันนะครับผมล่อเข้าไปในกระท่อมชั่วคราวนะครับผมแล้วตัวนี้นะครับผมมันก็ข้างล่อยากหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมมันทำผมเกือบตายเลยทีเดียวนะครับผมมันกว่าจะเข้านะครับผมมันเข้ายากเสียจริงนะครับผมมันก็ออกมาได้นะครับผมผมก็ต้องรอให้เลือดผมเต็มก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยล่อมันเข้าไปอีกทีนะกันนะครับแล้วเลือดของผมนะครับผมก็ได้สักนิดนึงนะครับผมผมก็ล่อซอมบี้เข้ามาเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมก็ทำสำเร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้ซอมบี้มาแล้วนะครับผมแล้วผมก็ตั้งชื่อทันทีเลยนะครับผมและผมก็รีบมานอนนะครับผมเพื่อที่แบบว่าคืนต่อไปนะครับผมจะได้หาแม่มดมานะครับผมแล้วผมก็มาดูหน้าซอมบี้สองตัวนี้นะครับผมที่กำลังจะถูกรักษานะครับผมให้กลายมาเป็นวิลเลเจอร์นั่นเองนะครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมผมก็ล่อแม่มดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเพื่อให้มันปายา weakness นั่นเองนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผมเนื่องจากมันใช้เวลานานมากๆนะครับผมกว่าผมจะหาได้นะครับผมแล้วมันก็ปา ไม่ปายา weakness สักทีนะครับผมตอนนี้ผมใกล้จะตายแล้วนะครับผมแล้วในที่สุดนะครับผมผมก็แตกจนได้นะครับผมมันไม่ปายา weakness สักทีนะครับเนี่ยแล้วในที่สุดนะครับผมก็ได้รักษาซอมบี้ villager แล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็รอให้มันแบบว่ากลายร่างเป็น villager ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ villager มันกลายเป็นไม่ใช่สิหลังจากซอมบี้ villager มันจะกลายเป็น villager ธรรมดาแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้นะครับผมจากซอมบี้ villager นะครับผมก็กลายเป็น villager ธรรมดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและผมก็จะสร้างรั้วไว้ก่อนนะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้ villager กลายเป็นซอมบี้อีกนะครับผมเพราะว่าป้องกันไม่ให้ villager โดนซอมบี้กัดนั่นเองนะครับผมผมก็เลยต้องทำรั้วไว้ก่อนนะครับผมก็เป็นรั้วชั่วคราวนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะสร้างบ้านให้ villager ด้วยนะครับผมแล้วผมก็จะปล่อย villager ออกจากกระท่อมชั่วคราวแล้วนะครับผมเพื่อมันเป็นอิสระหน่อยนะครับผมเพราะว่าอยู่ในนั้นมันแคบนะครับผมเพราะว่าเขาน่าจะกลัวความแคบอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกันหรอกนะครับผมเพราะว่าผมก็พูดไปเรื่อยอย่างนั้นแหละนะครับผมแล้วจากนั้นนะครับผมผมก็เอาเตียงมาให้ villager นะครับผมเพื่อให้ villager ได้นอนนั่นเองนะครับผมแล้วก็มาดู villager นะครับผมว่าเขารับซื้ออะไรนะครับผมซึ่งมันก็เป็นมันฝรั่งนะครับผมเพื่อที่จะแลกกับ emerald นะครับแล้วจากนั้นนะครับผมก็เอามันฝรั่งมาแลกกับ emerald ของ villager นะครับผมก็แลกมาได้สองเม็ดนะครับผมสำหรับ emerald นะครับผมเพื่อที่จะแบบว่าไว้แลกต้นไม้กับพ่อค้าพเนจรนั่นเองนะครับผมแล้วจากนั้นนะครับผมก็จะสร้างบ้านให้ villager นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอสร้างบ้านให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าผมจะเร่งความเร็วนะครับผมเพื่อให้แบบว่าคลิปมันจะได้ไม่นานเกินไปนะครับผม แล้วตอนนี้นะครับผมไม้ของผมไม่พอนะครับผมผมก็เลยปลูกต้นไม้นะครับผมแล้วก็เร่งต้นไม้มันโตไวๆนะครับผมเพื่อที่จะเอาไม้ไปสร้างบ้านให้วิลเลเจอร์ต่อนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมผมก็สร้างบ้านวิลเลเจอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่ามันยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเดี๋ยวผมก็เก็บรายละเอียดก่อนละกันนะครับผมซึ่งการเก็บรายละเอียดนั่นเองนะครับผมผมก็แบบว่าไม่ได้ทำแบบให้มันสวยหรูอะไรมากนะครับผมผมก็ทำพอๆให้มันพอแบบว่ามันเป็นบ้านหน่อยนะครับผมถ้าแบบว่ามันเหลี่ยมมันก็จะดูไม่แบบว่าไม่สวยเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าทำแบบนี้มันก็อาจจะไม่ได้สวยอะไรมากนะครับผมแต่ว่ามันก็พอเป็นบ้านอยู่แหละนะครับผมแล้วผมก็เก็บรายละเอียดเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็ได้ใส่ประตูไปด้วยนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ใส่หน้าต่างที่เป็นกระจกนะครับผมเนื่องจากในโลกนี้นะครับผมไม่มีทรายนั่นเองนะครับผมก็เลยทำกระจกไม่ได้นะครับผมผมก็เลยได้เอารั้วมาเป็นหน้าต่างแทนนะครับผมและผมก็ได้ตัดต้นไม้นะครับผมเพื่อที่จะทำรั้วต่อนะครับผมเพื่อที่จะแบบว่าป้องกันไม่ให้ monster เข้ามาด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมขอแบบว่าวางโครงก่อนละกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็ววิดีโอให้ดูเลยแล้วกันนะครับ และผมก็เจอพ่อค้าพเนจรนะครับผมและผมก็อยากจะแลกของกับเขาด้วยนะครับผมสิ่งที่เขาแบบว่ารับแลกนะครับผมก็จะมีอ้อยนะครับผมแล้วก็หินย้อยนะครับผมซึ่งผมก็แลกหินย้อยและก็อ้อยนะครับผมเพราะว่าผมก็อยากได้ต้นซากุระนะครับผมแต่ว่า emerald ผมมีไม่พอนั่นเองนะครับผมก็เลยรอครั้งต่อไปแล้วกันนะครับและผมก็ได้สร้างรั้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับรั้วนะครับผมก็พอกันซอมบี้หรือว่า monster ต่างๆได้นะครับผมก็ไว้แค่นี้แล้วกันแล้วกันนะครับแล้วจากนั้นนะครับผมผมก็ล่อ villager เข้ามาในนี้จนได้นะครับผมก็คือแบบว่าวางเตียงเอามาไว้ในนี่นะครับผมมาเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะให้ villager นอนแล้วก็ให้ villager เข้ามานี่ด้วยนะครับผมแล้วผมก็ทุบเตียง villager นะครับผมแล้วก็เอาเข้าไปข้างในบ้านนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีแสงสว่างนะครับผมและผมก็ยังไม่ได้ตกแต่งนะครับผมเดี๋ยวผมขอตกแต่งก่อนละกันนะครับผมแล้วแล้วผมก็ได้ตกแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วผมก็คิดไว้ว่าเอาเตียง villager มาไว้ข้างนอกดีกว่านะครับผมเพื่อที่จะให้ villager มารวมกันตรงนี้นะครับผมแล้วผมก็ได้แบบว่าเพิ่มฟาร์มอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นฟาร์มแตงโมนะครับผมเพราะว่ายังไม่มีฟาร์มฟักทองนะครับผมเพราะว่าพ่อค้าพเนจรยังไม่ได้ขายฟักทองให้ผมเลยนะครับผมแล้วก็จะมีอ้อยด้วยนะครับผมแล้วผมก็อันนี้ก็เป็นฟาร์มนะครับผมสำหรับ farmer นะครับผมอาชีพ farmer ของ villager นะครับผมที่จะมาปลูกพืชนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าหากว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกันละกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม